ทุกคน
เออ
เฮ้ยเสียงเป็นผู้หญิงได้ไงวะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้อยู่ก่อนนะครับ โอ้ยไม่อยู่อ่ะน้องต้นไม้
บนไม้นี่ไหมพี่
นี่อยู่ละ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม PEE ชมป่าครับแล้วก็ได้มากับ
สวัสดีครับผมต้นมันป่าครับ
ครับผมทุกคนน้องต้นมันเนี่ยได้ตามมาหาผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานนะทุกคน ก็ผมเนี่ยได้มากับ ท่านอาจารย์ทุยนะครับทุกคน ก็คือเราจะมาตามหาท่านฤาษีนะครับแต่ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ สมิงมันได้มานะทุกคน
ใช่
ผมก็เลย ขึ้นห้างมาท่านอาจารย์ให้ขึ้นห้างมาก่อน และได้น้องต้นมันเนี่ยจากคลิปที่แล้วเนี่ยได้ตามมาเจอพวกผมพอดีก็เลยตอนนี้อยู่ด้วยกันบนห้างนะครับ ท่านอาจารย์ก็ตอนแรกก็เป่ามันไปแล้วทุกคนก็คือมันเจ็บ
มันร้อง
มากมันร้องลั่นเลยนะ
ใช่
ก็เหมือน ว่าท่านอาจารย์บอกว่ายังไม่ปลอดภัยมันจะมาอีกแน่ๆก็คือ เดี๋ยวถ้าลงไปเนี่ยผมกับท่านอาจารย์ก็พอสู้ไหวแต่มันไวมากๆถ้าน้องต้นมันลงไปน้องต้นมันอาจจะเสียท่ามันได้ก็ท่านอาจารย์จะรอจัดการมันทีเดียวนะครับทุกคน
ใช่ มันมีกฎแค้นอะไรผมไม่รู้นะผมไม่รู้เลยนะ
มันจ้องจะเล่นอย่างเจ้าต้นมันอย่างเดียว
ผมไม่ทำอะไรเข้าผิดเลยนะ
โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องต้นมันและท่านอาจารย์ทุยด้วยฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน ก็ เสียงมันเนี่ยหายไปสักพักแล้วเดี๋ยวเราจะรอมันสัก พักหนึ่งว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะทุกคน โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะ ลุยครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ผมน้องต้นมันและท่านอาจารย์เนี่ยก็ ยัง อยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะ ก็ ชิวๆกันไปนะครับทุกคนก็คือเรารอจัดการไอ้สมิงชั่วนะครับทุกคน
โอ้ไม่น่าชิวเลยนะ
ฮะ
ไม่น่าชิวนะ
ไม่น่าชิวเหรอกลัวใช่ไหม
ใช่ มันไม่กลัวมันระแวงพี่กลัว
ระแวงนะครับทุกคน
ใช่
เจ้าอยู่กับข้าเจ้าไม่ต้องกลัวหรอก
ผมก็ ใช่อยู่กับท่านอาจารย์ทุยไม่ต้องกลัว
ข้าปกป้องพวกเจ้าเอง
ผมเนี่ยก็น่าจะผมเนี่ยชินกับเรื่องพวกนี้แล้วนะครับทุกคน เรา
รู้ไหมทำไม ไอ้เสือสมิงนั่นจะมาเอาเจ้าคนเดียว
ทำไมอาจารย์
ก็เจ้ามีเทพสามตา
เทพสามตา
ก็ดูปานตรงเจ้าดิก็มันจะมาเอาลูกแก้วที่เจ้านี่แหละ
อ๋อน้องต้น
ก็คือดวงตาที่สามของเจ้า
ครับทุกคนก็ น่าจะเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกนะครับ ว่าน้องต้นมันมี องค์เทพสามตาใช่ไหม เหมือนเป็น
ใช่
เหมือนท่านเนี่ยจะพาไปเอาออกด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเหมือนจะไปฝึกวิชาใต้น้ำตกนะก็คือมันจะสกัด เป็นลูกแก้วนะท่านบอกเป็นเหมือนดวงแก้วพญานาคนะทุกคน ก็คือจะเอาออกมานะเพราะว่าจะได้ปลอดภัย เพราะท่านอยู่แบบนี้เนี่ย เหมือนจะมีสิ่งอันตรายเนี่ยมาตามเจ้าต้นมันตลอดใช่ไหมครับท่านอาจารย์ทุย
ใช่
เมื่อคืนผมนอนใช่ไหม
อืม
มีเสียงตลอดเลยเสียงแบบเดินเรียกผมต้นมันเสียงแบบใหญ่ๆ
อืม
แล้วเสียงผู้หญิงด้วย
แต่ข้าไม่รู้นะว่าเจ้าออกได้หรือเปล่านะ
ครับท่านอาจารย์
เพราะว่า เจ้าตรงตาตรงเนี้ย เหมือนมันจะคู่ชีวิตกับมันตลอดไป
อืม ก็ ถ้าเอาออกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ
มันก็ดี
อืม
ลมพัดแรงผิดปกติเลยนะ
เออ ท่านอาจารย์ลมมาได้ไงครับ
ตอนแรกลมมันพัด เบากว่านี้นะ
มันมาก็แล้ว
มันมากันแล้วเหรอ
อาจารย์สุดยอดมากเลยมีจิตสัมผัสนะ
ใช่ครับ
รอบนี้มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียว
มันไม่ได้มาตัวเดียวหรอกมันมากี่ตนนะท่านอาจารย์
ถึงมันมาตนเดียวแต่มันสิงร่างกันมา
อืม ท่านพอจะรู้ไหมว่ากี่ตน
3 ตน
สามตน น่าจะใช่นะครับทุกคนตอนแรกเนี่ยลมนิ่งสงัด ตอนนี้เนี่ยลมถือว่าแรงนะครับ ไม้ไผ่เนี่ยถึงกับมีเสียงเหมือนเอียงเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ มาโผล่ตอนไหนนะครับ ท่านอาจารย์ก็เฝ้ารอมันอยู่นะครับ ผมก็ เฮ้ย เหมือนเสียงอะไร อยู่ใต้ห้างนะทุกคน แต่ก็ไม่มีอะไรนะผมก็ รออยู่นะครับ
รอบนี้ กินเลือดมาแรงมาก
ใช่ผมได้สังเกต
กินเลือดมาแรงมาก
มันกลิ่นเหม็นคาวนะ
ใช่ครับทุกคนกินเลือดแรงมากนะ
เจ้าต้องระวังให้ดีเลยนะพยายามอยู่ข้างๆข้าและพ่อเจ้าดีนะ
ต้นมัน มันอยู่นี่ มาอยู่ข้างๆท่านอาจารย์เลย
ไม่งั้น เจ้าจะโดนเอาเทสามตาไป
อืม อ๋อที่มันตามหาน้องต้นมันเนี่ยเพื่อจะมาเอาเทปใช่ไหม
มันจะเอาตาดวงที่สามไปก็คือ
อืมเฮ้ย
ตาเจ้า มันทำได้หลายอย่าง
อืม
ไม่แน่มันก็อาจจะเอาไปกิน
กินทำไม
เพื่อเพิ่มอมตะของมัน
อ๋อ
มันช่วยได้เหรออาจารย์
เจ้าดีนะ เกิดมาแบบนี้
แต่ถ้าเอาออกมาจากน้องต้นมันเนี่ยจะดีกว่าใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่
ก็ถ้าเอาออกมาจะดีกว่านะทุกคน ท่านอาจารย์กลิ่นแรงมากตอนนี้กลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคน
ไอ้บ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
กูรู้มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย คน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะล้างนี่ได้ไงวะ
พวกมึงตายแน่
เฮ้ย
มึงเอาเด็กคนนั้นลงมาให้กู
เฮ้ยมันเรียกผมเหรอ
กูไม่ให้
ถ้าพวกมึงไม่อยากตาย
กูอยากเจอกับมึง
มึงมา มึงลงมาเลย
โอ้ยท่านอาจารย์
ว้า
ท่านอาจารย์ถามมันก่อนไหม
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
มันไม่ได้แล้ววะ
นู่นไปนู่นแล้ว
อุ้ยฟังบนนู้นแล้ว
ว้า
แต่มันขึ้นห้างไม่ได้หรอก
ว้ามึงลงมา
ถ้ามึงอยากได้เด็กนะ มึงขึ้นห้างให้ได้ก่อนไอ้เจ้าบาง
มันชื่อบ้างเหรอท่านอาจารย์
มึงลงมา
ใช่
มึงต้องแยกลงมา
ระดับอาจารย์เนี่ยผมว่าไม่ต้องใช้มีดหรอก
ให้เจ้าต้นมันเถอะไว้
อ๋อเอาต้นมัน
ว้า
มันจะเป็นมีดที่ปกป้องเจ้า
ว้า มึงต้องแยกลงมา
มึงมาเจอกับกูก่อนไอ้บาง
มึงมา
ท่านอาจารย์เอาให้อยู่มั่นเลยนะ เดี๋ยวผมคอยสนับสนุนให้
พี่ลงไปช่วยอาจารย์ไหมช่วยอาจารย์ด้วย
ไม่ต้อง
โอ้โหท่านอาจารย์ไวอยู่แล้ว
มึงมา
แค่นี้อาจารย์สบาย
แต่พี่นี่แรงเยอะมากเลยนะพี่จะบอกให้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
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 มันจะขย้ำท่านอาจารย์ทุย
อาจารย์ระวังอาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โหดมาก
บอกเจ้าแล้วไง
โหดมากทุกคน
ว่าอย่ามาเล่นกับข้า ข้ารู้นะว่าเจ้าไม่ได้มาตัวเดียว
อาจารย์ระวังนะอาจารย์
เอ็งเห็นไหม
ใช่
กูจะเอาวิญญาณมึงออก
เอ็งเห็นแสงเมื่อกี้ไหม
เห็นพี่
มันฟ้าลงมาเลยนะทุกคน
ไม่ใช่หรอก
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยจะเจอหรือเปล่าแต่ท่านอาจารย์เนี่ยโหดมากทุกคน แต่เสื้อไอ้บุญรอดแน่นอน 100% ทุกคน
แล้วมันมาได้ไงอะ
ไอ้พวกนี้มันชอบแปลงกาย แปลงกายเป็นคนที่เรารู้จัก
ใช่แล้วมันเอาเสื้อมาได้ไง
มันแปลงได้แม้กระทั่งเสื้อเลย
ใช่เหรอ
บอกมึงแล้ว อย่ามาเล่นกับกู
ปล่อยข้าไปเถอะ
ท่านอาจารย์สั่งห้ามมันเลยอย่าไปฟังมัน
มึงไม่มีหัวใจมึงก็ไม่ตายใช่ไหม ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เหลืออีกสองตนนะที่ยังไม่ออกมาจากร่างมัน
จานทำไมเสียงมันเหมือนผู้หญิงมากเลยอะ
ก็แม่ของมันนี่แหละ
อ๋อมีแม่ด้วยเหรอ
ข้าก็ได้ดึงวิญญาณมันออกมาแล้ว
เหมือนมันจะหัวเราะอะถ้าอาจารย์ เอาให้จบไปเลยจบไปเลยถ้าอาจารย์ ทุกคน
เออ
เฮ้ยเสียงเป็นผู้หญิงได้ไงวะ ทุกคนเดี๋ยว
มาตรงนี้
ผมจะตั้งกล้องให้อยู่ก่อนนะครับ โอ้ยมันไม่อยู่อ่ะน้องต้นไม้
บนไม้นี่ไหมพี่
นี่อยู่ละ เฮ้ย
ไอ้เจ้าบาง
ลมพัดนะ กลิ่นเหม็นขาวมาเลยนะ
บอกแล้ว
กินเหม็น
ชาติที่แล้วเอ็งทำอะไรไว้
กลิ่นเลือด
กินเลือดเยอะมาก
เจ้าก็ต้องรับกรรมแบบนี้นะ เดี๋ยวข้าจะส่งเจ้าไปเกิดเอง <laughs> แล้วชาติหน้าอย่ามาทำแบบนี้อีกล่ะ <laughs> ไว้เจอกันชาติหน้าแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย มันไปแล้วเหรอ
เหมือนล้างมันแหลกสลายไปเลยนะทุกคน
พ่อ ไอ้บางและแม่ไอ้บางก็ได้ ไปเกิดใหม่แล้วนะ
อาจารย์ขึ้นมาก่อนท่าน
ชาติที่แล้วมันก็ได้ไปทำอะไรไว้กับใคร หรือไปฆ่าใครตายประมาณนี้เลย
ทุกคนท่านอาจารย์โหดมากๆ
ข้าก็ไม่อยากทำร้ายใครหรอกนะ แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำ จริงมันมาทำลูกหลานข้าเนี่ยข้ายิ่งไม่ยอมเลย
นับถือท่านอาจารย์ทุยอย่างสุดซึ้งครับ ก็ ฝากเนื้อฝากตัว ขอเป็น ให้น้องต้นมันเป็นลูกศิษย์ท่านอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ
ได้ ข้าก็จะให้วิชาเจ้าสองคนนะ แต่เจ้าน่าจะได้เรียนวิชากับเจ้าไอ้ทนมานานแล้วใช่ไหม
ขอบคุณ ครับผมเรียนกับท่านอาจารย์โทนก็ พอสมควรครับ
แต่ เจ้าต้องเรียนวิชากับข้าอีกวิชาหนึ่ง แต่วิชาเนี่ยข้าเคยบอกเจ้าอยู่ใช่ไหม ว่ามันใช้ได้ครั้งเดียว
ครับผม
ต่อเมื่อเจ้า ใกล้จะตายหรือว่า
อืม
มันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ
ครับท่านอาจารย์
ส่วนเจ้าต้นมัน
ครับ
เจ้าก็ต้องมาเรียนวิชากับข้าทุกวัน จะได้เก่งกล้าเหมือนเจ้าพี่แล้วกันนะ
ครับ เข้าใจไหมน้องต้นมัน
โอเคครับ
ท่านอาจารย์
ว่าไง
ผมสัมผัสได้ครับที่ท่านอาจารย์โทนซ่อนผมมา เหมือนตัวใหญ่มันจะมานะ หัวหน้าใหญ่มันนะท่าน
ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
แต่มันมาไม่ถึงหรอก
มีเสียงคุยกันเลย ข้างล่างนู้น
ผมว่าดุมากๆแน่ท่านอาจารย์
ข้าก็ได้ปิดกั้นป่าตรงนี้ไปแล้ว ในบริเวณที่เราต้องเดินกลับ หรือตรงนี้ มันก็เข้ามาไม่ได้หรอก
มันจะสามารถ ถ้ามันรวมพลังกันหลายคนล่ะท่าน
ข้าก็เอาอยู่
ท่านเอาอยู่ ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ท่านอาจารย์ทุยเนี่ยได้รับพลังมาจากท่านอาจารย์โทนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ เจ้าโทนก็ได้สอนข้านิดหน่อย
ถึงว่าโหดมากๆทุกคน แค่แวบเดียวเนี่ยสมิงที่มันอยู่กัน3ตัวที่อยู่ในร่างเดียวกันเนี่ยถึงกับ สลายหายไปเลยนะครับทุกคน
ถึงข้าสู้ไม่ได้นะเจ้าก็ต้องช่วยข้า
ผมพร้อมช่วยอยู่แล้วท่านอาจารย์
เพราะเจ้า วิชาก็พอๆกับข้านี่แหละแต่เจ้ายังใช้วิชายังไม่เป็นนะ
แล้วผมอะไปช่วยได้ไหม
เจ้าอยู่เฉยๆก็พอ
ต้นมันเองต้องฝึกเยอะเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์สอน เดี๋ยวผมจะสอนหนังสือน้องต้นมันเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็สอนวิชาน้องต้นมันแล้วกันนะครับท่าน
ได้ แต่เจ้าก็อย่าลืมไปเอา ก้อนหินที่ข้าด้วยละกัน ที่เจ้าทนได้ทิ้งไว้ให้ข้า
มันคือหยกไม่ใช่แล้วครับ
ใช่แต่ข้าชอบเรียกว่าก้อนหิน
อืม
ก็ลักษณะมันเหมือนก้อนหินไง
มันช่วยเรื่องอะไรครับท่านอาจารย์ผมยัง ไม่รู้เท่าไหร่เลย
ช่วยได้หลายอย่าง ปกป้องผีสิ่งร้ายไม่ดี
อืม
แล้วก็ มันจะช่วยให้ขายของหรือว่าที่เขาทำกัน
อืม
ที่เขาเรียกว่าร่ำรวยใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
ที่เจ้าทนได้บอกข้าไว้นะ
ครับ แต่ท่านอาจารย์โทนบอกว่า ท่านต้องไปหาพระราชาเมืองลับแลเพื่อจะเอาออกมาได้ เหมือนต้องใช้ถึงสองคนนะครับที่เป็นเพื่อนของท่านอาจารย์โทนนะครับ
องค์พระราชาใช่ไหม
ใช่ครับ ท่านพอจะรู้จักไหมครับที่ชื่อเขาชื่อท่านฤทธิ์นะครับ
ข้าก็ได้ยินชื่อนิดหน่อยนะ
อืม
ก็เจ้าโทนน่ะไม่เคยเล่าเรื่ององค์ราชาให้ข้าฟังเลย
อืม
เพราะข้าไม่ค่อยได้อยู่กับมันด้วยซ้ำไป ข้าก็ต้องไปเรียนวิชากับอาจารย์ข้า ที่บนเขานะ
อืม ว่างๆก็ผมขอให้ท่านอาจารย์นะพาผมไปดูท่านอาจารย์ใหญ่ของท่านด้วยนะครับ
ได้
มีพลังโหดมากเลยแล้วครับ
เจ้าทนก็ยังสู้ไม่ได้หรอก
อืม ใช่ท่านขโยคีหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
อืม
คือท่านอีกคนนึงนะ
ขนาดท่านอาจารย์มูเซอร์และท่านอาจารย์โทนเนี่ยยังเป็นศิษย์ท่านขโยคีเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ นั่งพักผ่อนทำศีลสมาธิสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ
เจ้าต้นมันเจ้ามานี่
เดินทางกันต่อ หาท่านอาจารย์
เดี๋ยวข้าจะให้วิชาเจ้าไปอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ทำตามข้านะ หรือว่าเจ้าจะท่องในใจก็ได้ นะโมนะโม พาลาสิตะ ชิมิจะ โอมาจิงกะ วิชานั้นก็จะ ปกป้องเจ้าในสิ่งไม่ดีนะ
ครับทุกคน ก็ ท่านอาจารย์ทุยเนี่ยได้ ให้ คาถา หรือ อะไรนะ ให้พรนะครับก็เหมือนให้พร กับน้องต้นมันเดี๋ยว ผมจะ พักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวเราจะเดิน ทางลงจากห้างแล้วนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยว ขอตัวพักสักครู่แล้วดูสถานการณ์ก่อน ว่ามันจะออกมาหรือตามหาเราได้หรือเปล่านะทุกคน นะทุกคน ท่านอาจารย์บอกไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะ ลงจากห้างกันแล้วนะครับก็คือจะลงไปที่ น้ำตก ตรงลำธารนะครับเพื่อจะ ไปทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับที่จะดึงตรงนี้ของ ก็คือลูกแก้วออกจาก น้องต้นมันนะครับทุกคน ก็ท่านอาจารย์ทุยเนี่ยจะเป็นคนทำพิธีนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันอีก ไกลไหมครับท่านอาจารย์
ก็ไม่ไกลหรอกนะ
ครับทุกคนก็คือเดี๋ยวท่านอาจารย์ทุยเนี่ยจะเป็นคนนำแล้วก็เดี๋ยวผมจะตามไปนะครับ ก็ ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผม PEE ชมป่าแล้วก็น้องต้นมัน คนป่าด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์ทุยด้วยนะครับทุกคนฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านอาจารย์ทุยเนี่ยผมบอกได้ว่าโหดมากๆเจอสิ่งไม่ดีนี่คือ ทุกราย โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ